ทำความรู้จักกับผู้คว้ามงสาวแอนค่ะ ประกาศผลเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการประกวดเวทีนางงาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด จัดขึ้นณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าได้รับความสนใจกันอย่างมากค่ะ โดยผู้ที่สามารถคว้าตำแหน่งไปครองในครั้งนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือสาวแอน แอนชิลีสกอตเคมมิดนั่นเองค่ะสำหรับเธอคนนี้นั้นก็เป็นผู้เข้าประกวดในหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เรียกได้ว่าสวยสมมงจริงๆ ทั้งในเรื่องของภาพลักษณ์และการแสดงออก เธอยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงในยุคใหม่ได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ สำหรับประวัติของเธอนั้นสาวแอน แอนชิลีเอง เธอเป็นสาวสวย ลูกครึ่งไทย ออสเตรเลียค่ะ อยู่ในวัย ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมจบมัธยมปลายจากโรงเรียนนานาชาติ ในระหว่างการเรียนมัธยมเธอเองเนี่ยเป็นนักบาสเกตบอล แล้วก็ซอฟต์บอล รวมถึงวอลเลย์บอลอีกด้วย มีตำแหน่งเป็นกัปตันวอลเลย์บอลเนี่ยถึง สอง ปีซ้อนเลยค่ะ กัปตันทีมบาสเกตบอลอีกหนึ่งปี และยังได้เป็นกัปตันทีมซอฟต์บอลอีกหนึ่งปีด้วย จบป.ตรีในคณะรัฐศาสตร์ สาขาสังคมวิทยาจากมหาวิทยาลัยในซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ บอกว่าเธอคนนี้เองไม่ธรรมดาเลยละค่ะ วันนี้ทางทีมงานเลยไม่พลาดเก็บภาพของเธอมาฝากกันจะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ